นิยาย เรื่อง Fake love รักปลอมๆ ตอนที่ 28 คิส ผ่านไปอีก4 เดือนกว่า เผลอแป๊บเดียว ยายหนูจะครบ1 ขวบแล้ว วันเวลาผ่านไปเร็วจริงๆ และผมก็มีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆ ผมโคตรโชคดีที่มีพี่คีกับเอวาอยู่ในชีวิต มาม่า เจ้าตัวกลมถูกป๊าป๊าอุ้มมารับผมที่หน้าบ้านเหมือนทุกครั้ง หลังจากที่ผมกลับจากมหาวิทยาลัย หืม มาฟัดหน่อยคิดถึงจังเลยลูก คิดถึงป๊าป๊าด้วยไหม คิดถึงมาก ผมเอาใจป๊าป๊าขี้อิจฉาด้วยการสลับไปจูบแก้มสากบ้าง เรียนเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย แต่ปวดหัว ผมบ่น พลางรับเอวามาอุ้มเอง <laughs> ทนหน่อยนะ อีกแป๊บเดียวก็จบแล้ว แป๊บเดียวอะไรล่ะ ตั้งเกือบ2 ปี แค่คิดก็ขี้เกียจแล้วอะ มาม่า ทำไมหนูทำหน้างั้นนะลูก ผมมองเอวาที่ขมวดคิ้วใส่ผม มาม่างอแงนี่เนอะลูกเนอะ พี่คีตอบแทน มาม่าเหนื่อยนี่ครับ เอวาจุ๊บมาม่าหน่อย ผมเอียงแก้มอ้อนลูกสาวสุดที่รัก เอวาจุ๊บผมอย่างว่าง่าย <laughs> ชื่นใจจังเลย เอวามาหาป๊าป๊า ให้มาม่าไปอาบน้ำก่อนเนอะ เดี๋ยวป๊าป๊าพาไปดูปลาปลา เอะอะอะไรก็หลอกล่อยายหนูไปดูปลา ทั้งคุณปู่คุณย่าคุณยายแล้วก็พี่คี แล้วเจ้าแก้มยุ้ยนั่นน่ะเบื่อที่ไหนล่ะ พอได้ยินคำว่าปลาปลาก็ตาโตเชียว งั้นเดี๋ยวซีนไปอาบน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูยายหนูต่อ ครับ รักป๊าป๊านะ รักเอวาด้วยนะครับ ผมหอมแก้มสองพ่อลูกอีกคนละหนึ่งทีก่อนจะตัดใจแยกตัวไปอาบน้ำ ยายหนูหลับแล้วเหรอ หลับแล้วครับ พี่คีเข้าไปอาบน้ำแป๊บเดียวลูกก็หลับไปเลยแบบไม่รอ <laughs> ฝันดีนะครับ เจ้าหญิงน้อยของป๊าป๊า พี่คีเดินไปที่เตียงเล็กที่อยู่อีกมุมห้อง แล้วก้มลงหอมแก้มลูกสาวเพื่อบอกฝันดี เอวาเอียงหน้าหนีเหมือนรำคาญ พี่คีทำหน้างอเหมือนน้อยใจ ลูกหลับนะครับ ไม่ได้จะรำคาญป๊าป๊าซะหน่อย ผมปลอบ ไปนอนกันเถอะครับ พี่คีจูงมือผมไปที่เตียง พี่คีครับ ซีนว่าถ้ายายหนูโตกว่านี้หน่อย ซีนจะแยกห้องนะครับ ทำไมล่ะ ก็เรา ซีนไม่อยากให้ลูกเห็น เด็กอาจจะจำ ใช่ครับ ผมหมายถึงเรื่องนั้น ทำไปก็ระแวงไปว่าลูกจะตื่นมาเจอ <laughs> นั่นสินะ ที่จริงแล้วแยกห้องก็ดีเหมือนกัน ให้เขาฝึกตั้งแต่เด็กๆแบบนี้แหละ ถึงไม่อยากแยกก็ต้องแยกครับ พี่คีทำอะไรไม่ระวังเลย ผมตำหนิ พี่คีนับวันยิ่งมือไม้เป็นปลาหมึกมากขึ้นเรื่อยๆ ซีนครับ ครับ ตั้งแต่รู้จักกันมา พี่ยังไม่เคยพาซีนไปเที่ยวไหนไกลๆเลยเนอะ เท่าที่จำได้ก็ไม่นะ ต่างจังหวัดนี้ยิ่งไม่เคยเลย ผมทำท่านึก แต่ก็นึกออกได้ไม่ยากหรอก เพราะเราไม่เคยไปเที่ยวไหนกันเลย แล้วซีนไม่น้อยใจหรอ พี่คีนั่งบนเตียง ก่อนจะรวบตัวผมให้นั่งแหมะลงบนตักและกอดเอาไว้กันตก ทำไมซีนจะต้องน้อยใจล่ะ ไม่รู้สิ พี่รู้สึกไม่ดี เราควรมีช่วงเวลาที่ไปไหนมาไหนด้วยกันมากกว่านี้ แล้วเรามีเวลาที่ไหนล่ะครับ นี่ก็สลับกันไปเรียนไปทำงาน ไหนจะเลี้ยงลูกอีก แค่เนี้ยแต่ละวันเวลาก็หมดแล้ว พี่คีไม่ต้องคิดมากนะ ซีนไม่ได้น้อยใจอะไรเลย พี่คีทำหน้าเครียด ซีนมีความสุขนะครับ แค่มีป๊าป๊ากับเอวา ซีนไม่เคยอยากที่จะไปเที่ยวเล่นที่ไหน อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาที่บ้านก็มีความสุขแล้ว หรือป๊าป๊าอยากไปเที่ยว ก็มีบ้าง พี่คีเครียดอะไรหรือเปล่าครับ ทำไมวันนี้ดูอ้อนจัง พี่อาจจะรู้สึกว่าพี่ดูแลซีนกับลูกได้ยังไม่ดีพอ อย่าพูดแบบนี้นะครับ เราคุยกันแล้ว อยู่ด้วยกันมาตั้งนาน ซีนก็บอกตั้งหลายครั้งแล้วว่าความสุขของซีนก็คือพี่กับลูก ผมทำเสียงตำหนิเล็กน้อย ไม่ได้จริงจังมาก พี่รู้ รู้ก็อย่าคิดมากนะครับ เอางี้ไหม อีกไม่กี่เดือนน่ะยายหนูก็ครบขวบแล้ว หลังจากนั้นเรามาหาเวลาไปเที่ยวกันสองคนดีไหมครับ ฝากม้าเลี้ยงยายหนูให้ จริงนะ พี่คีทำตาโต <laughs> ดีใจเป็นเด็กๆไปได้ ไปไหนดีอะ ต่างประเทศไหม เกาหลีปะ หรือญี่ปุ่นดี เอาแค่ในประเทศก่อนเถอะ ถ้าต่างประเทศอะรอเอวาโตจะได้พาไปด้วย <laughs> ครับ หม่าม้าใจดีจัง ก็ถ้าป๊าป๊าทำตัวน่ารักแบบเนี้ย หม่าม้าก็จะใจดีแบบนี้ทุกวันแหละครับ
รู้สึกลูก
ไหน คืนเนี้ยลองใจดีให้ดูเยอะๆหน่อยสิ หืม ไอ้หื่นเอ้ย ลมอะไรหอบคุณคีตินวณิการุณมาออฟฟิศแต่เช้า วินทำหน้าประหลาดใจเมื่อเห็นเพื่อนมาออฟฟิศตั้งแต่ยังไม่8 โมง ขยันขนาดเนี้ย รับงานออกกองเถอะพ่อ แซวกันเก่งจริงๆ กูแค่ว่างเสาร์อาทิตย์ไหมล่ะ ผมเดินไปหยิบน้ำในตู้เย็นกินแก้กระหาย เมืองไทยนี่มันร้อนตั้งแต่เช้าจริงๆ กว่าจะจอดรถกว่าจะเดินเข้ามาก็เล่นเอาเหงื่อซึม แล้วเรื่องที่จะรับงานมึงคุยกับเมียมึงหรือยัง ก็คุยมาพักใหญ่แล้วอะ น้องมันอะไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก ไอ้ที่คิดเยอะอะเพื่อนมึงไอ้วิน ใช่ครับ ไอ้เบลพูดถูก ผมเองที่ยังลังเลไม่อยากเอาตัวเข้าไปในวงการเพราะกลัวความยุ่งยากที่จะตามมา กูกลัวไม่มีเวลาให้ลูกอะ ถ้ายังตัดสินใจได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่กูก็อยากให้มึงทำนะ ดังหน่อยแม่งก็รวยเละ ที่ไอ้วินมันพูดก็ถูก เป็นดาราหากินง่าย แล้วทำไมมึงไม่ยอมเข้าสักทีอะ โว้ย กูรวยแล้ว ชาตินี้ไม่รู้จะใช้เงินหมดไหม รำคาญ ถ้านับเงินพ่อเงินแม่ไอ้คีกับกูแม่งก็รวยพอๆกับมึงนั่นแหละ มึงอย่ามาอ้างเลย มึงอยากอยู่หลังกล้องก็ว่าไปเหอะ ก็รู้นี่หว่า เพราะงั้นอะความหล่อของกูคงไม่ได้ใช้ประโยชน์หน้ากล้องแน่นอน ไอ้วินทำนิ้วใต้คางเก๊กหล่อจนน่าหมั่นไส้ แต่เป็นแค่ช่างภาพก็ฮอตเวอร์อยู่นะ คนติดตามเป็นแสน ก็กูหล่อ คุยอะไรกันอยู่จ๊ะเด็กๆ พี่มด ไงพวกมึง กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะพี่ ทำไมไม่บอกผมเลย แล้วนี่มาที่นี่ได้ยังไง ผมถามอย่างตื่นเต้น พี่มดเป็นพี่รหัสผมสมัยเรียน หลังเรียนจบพี่แกก็ไปทำงานเป็นผู้จัดการดาราอยู่ต่างประเทศเงียบหายไปนานเลยทีเดียว กูต้องถามมึงก่อนว่ามึงเคยสนใจอะไรบ้างไหมนอกจากลูกเมีย กูกลับมาไทยได้เป็นอาทิตย์แล้ว พี่มดเท้าสะเอวจีบปากจีบคอประชดประชันผม บรรยากาศในออฟฟิศดูครื้นเครงขึ้น พี่มดเขากลับมาทำงานที่นี่ ไอ้เบลบอก งานอะไรอ่ะ ทำโมเดลลิ่งของตัวเองนี่แหละ ตอนนี้ก็หาเด็กในสังกัดอยู่ พี่มดอธิบายเพิ่ม พี่มดเขาตามบีน่ามา วินบอก อ๋อ มาดูบีน่าต่อเหรอพี่ ก็หลักๆก็ดูมันนั่นแหละ แต่บีน่ามันก็เก่งแล้ว ดูแลตัวเองได้ ไม่ค่อยได้ไปงานกับมันหรอก ตอนเนี้ยเลยหาเด็กใหม่อยู่ อยากปั้นสัก 2-3 คน เออ ไอ้เตอร์เพื่อนน้องซีน่ะ พี่มดก็กำลังปั้นอยู่นะ อ๋อ ติวเตอร์มันหล่อ ดังแน่ๆ ผมนึกถึงใบหน้าคมเข้มกับรูปร่างสูงโปร่งของติวเตอร์ ก็มั่นใจได้ว่าสาวๆคงกรี๊ดกร๊าดไม่น้อย ก็หล่ออยู่ แต่กูว่ายังไม่ถูกจริตในบางอย่าง เดี๋ยวนี้เขาหาคนหน้าตาแปลกๆ หน้าเก๋ๆ หน้าเหมือนหนูอะนะ ไอ้เบลทำเสียงตื่นเต้น เบลมันหน้าตาดี หน้าออกหมวยๆ แต่ก็ไม่หมวย จะคมก็ไม่คม ผิวขาวเหมือนกระดาษ รวมๆแล้วมองดูไม่เบื่อ เออ มึงก็รีบตกลงสักทีดิเบล กูจีบจนเมื่อย เฮ้ย อีก2 ปีก่อนนะพี่ เดี๋ยวไม่มีคนช่วยไอ้วินแบกเลนไปนั่นไปนี่ ไอ้สองคนนี้ถึงจะกัดกันทุกวัน แต่มันก็ห่วงกันครับ ตัวติดกันยิ่งกว่าแฟนซะอีก แต่ถ้าถามแบบวงใน มันเป็นแฟนกันไม่ได้แน่ๆ เพราะไอ้วินไม่ได้ชอบผู้หญิง แล้วไอ้เบลก็เหมือนจะไม่ได้ชอบผู้ชาย บันเทิงไหมล่ะแก๊งผม จ้า เดี๋ยวก็ได้กันเอง พี่มดแซว หุย ผิดผีว่ะพี่มด ไอ้วินส่ายหัวยิก มันก็น่าคิดนะมึง ถ้าวันไหนเราแก่แล้วยังไม่มีใครมาดูแล มาแต่งงานกันเองมะ ไอ้เบลพูดหน้าเครียด อีสัตว์ จริงจัง เออ จริงจังดิ กูก็ไม่เคยมีแฟนไง ไม่รู้จะอยู่ใครจะอยู่กับกูได้เหมือนมึง อีห่า กูยอมไปแหย่รูเสาไฟฟ้า ถ้าเอากับมึงอะ ไอ้วินทำหน้าสยอง <laughs> ไอ้เหี้ยวิน กูอยากจะโกรธอะ แต่ขำมากกว่า ขอให้โจ๊กมึงติดรูเสาไฟเอาออกมาไม่ได้ไอ้เหี้ย ทุกคนขำลั่นออฟฟิศ พวกมึงเนี่ยนะ เคยเป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้น แล้วพี่มดสบายดีป่ะ เรียนจบแล้วไปอยู่ซะไกลเลย กลับมาทีไรก็ไม่เคยเจอ เออ คราวเนี้ยก็มาอยู่ถาวร เดี๋ยวมึงได้เจอจนเบื่อ คี เรื่องมึงอะ ที่จะรับงานอะ กูปรึกษาพี่มดแล้วนะ ใช่ ถ้ามึงอยากทำอะ กูก็ช่วยได้นะ ทำเหมือนพาร์ทไทม์ไม่ต้องรับเยอะ มันได้ด้วยเหรอพี่ ได้ดิ ถ้ามึงไม่ดัง แต่หนูว่ามันดังว่ะ ขนาดตอนถ่ายแบบไอ้บีน่าแค่ครั้งเดียวอะ คนยังตามคุยประวัติมันใหญ่เลย ลำบากกูต้องสร้าง account IG ปลอมให้ แล้วแม่งคนตามเป็นแสน แล้วทำไมต้องสร้าง IG ปลอมวะ พี่มดถาม โอ้โห ไม่สร้างยังไงไหว IG ไอ้คีมีแต่รูปเมียกับลูก ปิด private แทบไม่ทัน ไอ้วินตอบแทน ฮอตใช้ได้นี่หว่า แล้วอยากหาตังค์มากขนาดนั้นเลยเหรอ บ้านแม่งก็โคตรรวย บ้านเมียก็รวยนี่นาจากที่กูได้ข่าวมา รวยมันก็เงินพ่อเงินแม่ไงพี่ ผมเป็นพ่อคน เป็นสามี เป็นหัวหน้าครอบครัว ผมก็อยากให้ลูกเมียภูมิใจในตัวผมได้บ้าง นี่ถ้าไอ้วินมันคิดได้แบบมึงก็คงดีนะ เอ้า กูยังไม่มีลูกไม่มีเมียจะคิดทำไม แล้วมึงอยากจะเก็บสักเท่าไหร่ล่ะเงินน่ะ พี่มดเลิกสนใจคู่กัด มาถามผมอย่างจริงจัง ก็ไปเรื่อยๆอะพี่ ถึงไม่ได้เป็นดารานายแบบ แต่ก็ทำเบื้องหลังได้ มันก็พอกินอยู่ แต่พอคิดๆดูอะ ต่อไปเอวาก็ต้องเข้าโรงเรียน ผมอยากหาเงินไว้ให้เยอะที่สุด ถ้ามึงอยากเก็บเงินน่ะมันก็ไม่ยากหรอก การเป็นดาราดังๆมันเป็นได้ไม่นาน 3-4 ปีก็อิ่มตัวแล้ว แต่มึงต้องเสียสละเวลาในชีวิตส่วนตัวเยอะหน่อย ทนไหวไหมล่ะ ผมไม่อยากทำขนาดนั้นว่ะพี่ ผมเริ่มเครียด นั่นแหละเรื่องที่ผมกลัว เวลาที่มีให้ลูกกับซีนน้อยลง อ่ะ งั้นมึงลองดูไหม กูจะช่วย ไว้ให้มันเป็นไปตามแบบที่มันต้องเป็นน่ะ ไม่ต้องไปคิดเยอะว่าจะดังหรือไม่ดัง หรือจะงานเยอะงานน้อย เลือกแค่งานที่จะอยากจะรับ ไม่ต้องเซ็นสัญญากับใคร มึงโอเคปะล่ะ พี่จะช่วยผมเหรอ ไอ้ห่า พี่มดพูดขนาดนี้เล่านิทานให้มึงฟังอยู่มั้ง ก็คิดคิดดู ปรึกษาเมียมึงดู แต่มึงรู้ใช่ไหมเรื่องครอบครัวจะเปิดเผยไม่ได้ ถ้าเมียมึงไม่ซีเรียสก็ง่ายหน่อย เอาจริงๆอะ คนที่ซีเรียสไม่ใช่ซีนหรอก แต่เป็นผมเอง ผมไม่อยากให้ซีนกับลูกต้องอยู่ในสถานะหลบๆซ่อนๆ มึงก็คิดซะว่าทำเพื่อพวกเขาได้ไหมล่ะ ถ้าคนเรามันจะดังแค่ 4-5 ปีอย่างที่ว่า ตอนนั้นน่ะ ลูกมึงก็คงเข้าเรียนพอดี ยังมีเวลาได้ดูแลอีกเยอะ ไอ้เบลช่วยออกความคิดเห็น เดี๋ยวกูขอปรึกษาซีนก่อน คี วันเกิดยายหนูอ่ะ ป๊าเขาจะจัดงานให้หลานเขา ช่วงเย็นๆว่างหรือเปล่า ว่างสิครับม้า ผมไม่รับงานวันสำคัญอยู่แล้ว เลือกรับงานแบบนี้ก็เสียดายแย่ ที่จริงพี่คีก็เต็มที่กับงานได้เลยนะ ซีนกับม้าก็ช่วยดูแลเอวาอยู่ ไม่ต้องห่วงหรอก ซีนทำหน้าเสียดาย ตั้งแต่ผมทำงานในวงการ ซีนก็บอกให้ผมทุ่มเทกับงาน เก็บเงินให้ได้เยอะๆ จะได้ออกมาตั้งตัวและใช้ชีวิตปกติไวๆ ไม่เอาอะ พี่ยังอยากใช้เวลากับซีนและลูกนะ อีกอย่าง ตอนเนี้ยพี่ก็ไม่ได้ดังอะไร ก็แค่รับงานถ่ายแบบโฆษณาเรื่อยเปื่อย ยังมีเวลาให้ครอบครัวเยอะแยะ ดีแล้วคี ยายหนูกำลังโต อยู่กับลูกเยอะๆ ลูกจะได้รัก ม้าบอก นี่ขนาดอยู่ด้วยกันทั้งวันยังร้องหาแต่มาม้าอยู่เลย รักป๊าป๊าบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมทำหน้างอใส่ลูกเรียกร้องความสนใจ ป๊าป๊า หืม ลูกเรียกผมด้วย ได้ยินทีไรใจพองทุกที ผมรีบเอื้อมมือไปรับลูกจากซีนมาอุ้มเอาไว้เอง อ้อนเก่งจริงๆ หม่าม้าแซวลูกสาวที่ยื่นมือยื่นไม้จะโผล่มาให้ผมอุ้มอย่างเอาใจ กระเป๋าตังค์ป๊าป๊าสั่นเลยลูก อยากได้อะไรป๊าป๊าพร้อมเปย์มาก ผมฟัดแก้มนุ่มนิ่มของเอวาอย่างหมั่นเขี้ยว ยายหนูหัวเราะเอิ๊กอ๊ากด้วยความจั๊กจี้ วันนี้ MV ของเหนือที่พี่คีเล่นออกแล้วใช่ไหม อยากดูจัง ผมรับงานเล่น MV ให้เหนือสมุทร ซีนดูตื่นเต้นที่จะได้ดู แต่พี่บอกแล้วนะว่ามันมีฉากจูบ ใน MV มันมีฉากเลิฟซีนครับ ผมกลัวซีนเห็นแล้วจะไม่สบายใจ ซีนเป็นคนอนุญาตให้พี่เล่นเองนะ อย่าคิดมากสิ คือตอนรู้ว่า MV มันมีฉากถึงเนื้อถึงตัวผมก็ปฏิเสธอย่างเดียว แต่ไอ้เบลมันกลัวเสียลูกค้า เพราะเขาเจาะจงว่าต้องเป็นผมเท่านั้น มันเลยแอบมาคุยกับซีนให้เกลี้ยกล่อมผม แล้วผมจะชนะอำนาจเมียได้ยังไง ขอบคุณนะครับที่เข้าใจพี่ ซีนรู้ว่าพี่คีทำเพื่อซีนกับลูก รักมาม้านะ ผมหอมแก้มซีนเต็มรัก ซีนเปิดดูนะครับ เอาดิ พี่ก็ยังไม่ได้ดูเต็มๆ ดูพร้อมกันนะ พี่คี ครับ กอดกันไหม จะปฏิเสธได้ไงล่ะครับ ผมรีบดึงน้องมากอดไว้แน่นเลย ซีนเปิด MV จากมือถือ เราสองคนดูกันไปเงียบๆจนเพลงจบ เหนือนี่ก็ร้องเพลงเพราะดีเหมือนกันเนอะ ทั้งหล่อทั้งร้องเพลงเพราะ แล้วโซ่ก็ดันได้เป็นนักร้องอีก เหมาะกันดีจัง ซีนง่วงแล้ว ซีนว่าแล้วเดินไปที่เตียงก่อนจะล้มตัวลงนอนหันหลังให้ผม ทำไมวันนี้หันหน้าไปฝั่งนั้นล่ะ ซีนเมื่อยน่ะ นอนแบบนี้ก็สบายดี นอนแบบไหนก็กอดได้ทั้งนั้นแหละ ฝันดีนะครับ ผมกอดน้องจากด้านหลัง และไม่ลืมที่จะจุ๊บแก้มนุ่มก่อนนอนเหมือนทุกคืน ทุกคนคิดว่าน้องซีนงอนพี่คีเรื่องฉากจูบใน MV ไหมคะ ไหนลอง ทายกันเข้ามาดูหน่อย จะบอกว่าถ้าเกิดว่า2ทุ่มอ่ะเรายังไม่ได้ลงคลิปหรืออะไร แสดงว่าวันนั้นน่ะไม่ลงแล้วนะคะ ให้รู้กันตามนี้ว่าเป็นเวลานี้เนาะ จะได้ไม่ต้องรอเก้อกัน อาจจะมีบางวันที่ไปทำธุระอย่างที่แจ้งไว้เนาะ แต่จะพยายามมาให้ได้ทุกวันค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ เจอกันตอนหน้าจ้า